นะครับทีนี้มาต่อในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกันต่อเลยคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ครับ
มีหลายปมใช่ไหมมีเรื่องของการถือหุ้นบริษัทนะครับมีเรื่องการเข้าไปกรรมการบริษัทนะครับที่ ยังพ่วงไปเรื่องของคดีแจกถุงยังชีพซึ่งอยู่ในชั้นปปชเนี่ยนะฮะแล้วมันก็มีกระแสข่าวเนี่ยแหละครับว่าปปชเนี่ยจะมีการเรียกสอบแต่ปรากฏวันนี้สุดท้ายแล้วนักข่าวก็เจอตัวคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจนได้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนี่ฮะ
ได้มีการชี้แจงทางปปช
เอ๊ะที่ท่านไปเจอที่ไหน ทำไม
ดูฉากหลังนี่มันแปลกๆนะ
เห็นไหมปกติเวลาดักรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเป็นบันได
ใช่
แต่นี่โอ้โห
แต่นี่คือมันเหมือนยังไงเนี่ยนี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
มัน
ผมเล่าที่มาที่ไปให้ฟังกันแล้วกัน ปกติเนี่ย นักข่าวเขาจะมีประตูหรือบันไดหลัก3บันไดที่จะไปดักรัฐมนตรี มันจะมีด้านหน้ากับด้านข้างอีก2บันได จะดูแค่3ที่นี้ฮะ ปรากฏว่าคุณจะเห็นไหมเวลาประชุมครม.นักข่าวไม่ค่อยเจอคุณพีระพันธุ์ดักสัมภาษณ์ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอจริงๆ
หายตัว
ปรากฏว่ามีน้องนักข่าวคนหนึ่งเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่ง น่าจะบังเอิญไปกินข้าวแล้วไปถามแม่ค้าที่โรงอาหารแม่ค้าบอกเอ้ยเห็นคุณพีระพันธุ์มาประตูหลัง ประตูตรงโรงอาหาร
เหรอครับผมได้กังวลเรื่องนี้ไหมครับในการเรื่องนี้ครับ
ซึ่งปกติประตูเนี้ย บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาจะขนของมาขายกันเพราะว่าขนเข้าประตูนี้ปุ๊บมันถึงร้านเลย
อ๋อ
แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆลิฟต์ส่งของอ่ะแต่นี่เป็นประตูส่งของ ปรากฏน้องเขามาคนเดียวปกตินักข่าวจะมาหลายคนใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่มาคนเดียวเจอ
อ๋อ
แล้วคุณดูนี่โอ้โหเป็นประตูแอบเลยฮะประตูแอบมาเลยล่ะ
พอลักษณะคือมันก็ไม่ใช่ที่ที่คุณพีระพันธุ์เนี่ยปกติน่าจะเดินผ่านสักเท่าไหร่นะ
นี่รองนายกนะรองนายกรัฐมนตรี
<laughs> นี่
มาประตูนี้
ก็แสดงว่าเหมือนจะพยายามเลี่ยงโดยผ่านทางนี้แต่จะคาดคิดว่าจะมีนักข่าวมาดักรอจนได้นะฮะถึงแม้จะไม่ใช่กองทัพนะฮะจะมีเพียงนักข่าวคนเดียว
ครับ มาคนเดียวเลย
ปรากฏว่านี่ครับพอเจอคุณพีระพันธุ์แม้จะเดินเหลือบซอกเข้ามาขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็เจอนักข่าวถามอยู่ดีนะครับว่าคุณพีระพันธุ์ตกลงแล้วกรณีที่มีกระแสข่าวออกมานะว่าปปชเนี่ยกำลังจะเรียกไปรับทราบข้อหาจริงหรือไม่เรื่องการแจกถุงยังชีพในอดีตนะครับมีสติ๊กเกอร์คุณพีระพันธุ์แปะอยู่และเป็นประเด็นตอนนี้เนี่ยนะครับ ว่าขณะนี้ปปช.มีการแจ้งมาหรือยังปรากฏว่า คุณพีระพันธุ์ตอบสั้นๆแค่ว่าไม่มีเอาลองฟังจังหวะนี้ฮะ
รัฐมนตรีครับรบกวนสอบถามได้มีการชี้แจงทางปปชยังครับผม
อ๋อครับไม่มีหนังสือมาครับ
เหรอครับผมได้กังวลเรื่องนี้ไหมครับในการเรื่องนี้ครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่กังวลด้วย
ครับ
ยังไม่มีการแจ้งมา นี่ครับแล้วก็แต่ท่านก็ดูนิ่งนะท่านก็ไม่ได้แบบว่าดูแบบพังงะอะไรนะ
ครับ
<laughs> ไม่รู้เก็บอาการหรือเปล่าแต่ท่านก็บอกไม่มีนะไม่มีการแจ้งมาไม่ได้กังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปทันที แล้วพอประชุมครม.เสร็จเนี่ยก็ไม่เจอตัวคุณพีระพันธุ์มาร่วมแถลงผลประชุมนะครับก็คาดว่าตอนบ่ายก็น่าจะเตรียมตัวแล้วเพราะวันนี้มีประชุมกปช.ใช่ไหม
ครับ
ที่จะหารือเรื่องค่าไฟนายกก็เป็นประธานการประชุมแต่ว่าล่าสุดเห็นความเคลื่อนไหวนะครับผ่านทาง Facebook คุณพีระพันธุ์บอกว่าที่ประชุมกปช.มีมติแล้วกำหนดเพดานอัตราค่าไฟฟ้าไม่เกิน3.99 บาทต่อหน่วยยาวจนถึงสิ้นปีนี้นี่ตามที่หลายคนรออยู่
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะมีมติ ลดค่าไฟจนถึงสิงหาคมที่3.98 บาท อันนี้เป็นกรอบพิจารณากันยาถึงสิ้นปีถึงธันวาเลย ก็เนี่ยฮะ3.99 บาท
ครับตรึงไว้จนถึงสิ้นปี
นี่ก็เป็นคำประกาศที่ก่อนหน้าจะให้ต่ำกว่า4 บาท
ครับ
นะที่เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านะครับ